เราทุกคนเนี่ยต้องรู้จักลงทุนนะทำไมล่ะทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะฮะเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องราวให้ฟังอย่างนี้ครับคือมีนักเศรษฐศาสตร์บางกลุ่มครับได้ทำการวิจัยให้การอธิบายไว้ว่าถ้าเกิดเงินของเราเนี่ยมันเสื่อมค่าลงเรื่อยๆผู้คนจะไม่อยากเก็บเงินสดใช่ไหมมันจะทำให้ผู้คนเหล่านี้เอาเงินไปลงทุนเพราะผู้คนส่วนใหญ่เอาเงินไปลงทุนมันก็จะเกิดการจ้างงานการใช้จ่ายในระบบก็จะดีขึ้นเศรษฐกิจดูเฟื่องฟูดูคึกคักแนวคิดเนี้ยยังสับสนอยู่ระหว่างทุนที่แท้จริงกับเครดิตเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากการพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่มันเกิดมาจากการที่ว่าเฮ้ยผู้คนเนี่ยต้องรู้จักการอดทนนะชะลอการบริโภคในวันนี้เพื่อที่จะเอาทุนทรัพย์หรือว่าเอาทุนที่เหลือเนี่ยเอาไปสร้างสิ่งใหม่ๆในวันข้างหน้าก็คือถ้าเกิดไม่มีการชะลอไม่มีการอดทนไม่มีการเสียสละในวันนี้ก็จะไม่สามารถมีทุนที่แท้จริงสำหรับการผลิตได้เลยส่วนการลดค่าเงินเนี่ยมันไม่ทำให้ทุนทรัพย์หรือว่าทุนในการผลิตเพิ่มขึ้นเลยแต่มันเพียงแค่สนับสนุนบางโครงการสนับสนุนบางธุรกิจให้มันดูเหมือนคุ้มทั้งที่ผลตอบแทนมันแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่ถือเงินสดอยู่นิดหน่อยเพราะว่าแพ็กเกจเสริมที่จะมาพร้อมกับการลดค่าเงินก็คือการพิมพ์เงินเพิ่มและปลายทางสุดท้ายของการพิมพ์เงินเพิ่มอย่างมหาศาลมันก็คือการเฟื่องฟูและก็ซบเซาของเศรษฐกิจมันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้วนไปเรื่อยๆสังเกตจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็ได้ครับเรามีเศรษฐกิจดีมากๆแล้วก็ตกหวบแล้วก็มาดีอีกแล้วก็ตกหวบอยู่แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาสำหรับคนธรรมดาอย่างเราเราเนี่ยก็ไม่ได้สำคัญหรอกว่าเราจะรวยขึ้นเร็วไหมแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะสามารถเก็บรักษาทุนทรัพย์ของเราเนี่ยไว้สำหรับอนาคตได้หรือเปล่าถ้าเกิดเรามีทรัพย์สินที่เสี่ยงต่ำแต่มันสามารถเก็บรักษามูลค่าได้เราไม่ต้องกังวลอะไรและเรายังสามารถแบ่งเงินเนี่ยไปลงทุนในทรัพย์สินเสี่ยงได้ตามความเหมาะสมด้วยแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าเกิดเราใช้ระบบการเงินที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยคนเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นที่ต้องเก็บออมมากขึ้นด้วยซ้ำสมมติว่าเรามีทรัพย์สินเพียงพอสำหรับเลี้ยงตัวเราในอีกสิบปีสิบปีข้างหน้าเราก็ไม่ต้องกระเสือกกระสนที่จะต้องเก็บเงินเพิ่มนะเพราะเรารู้แล้วว่าแค่นี้มันก็พอสำหรับสิบปีสิบปีแล้วเพราะว่ามูลค่าของมันอ่ะมันจะไม่ได้หายไปไหนไงแต่ว่าในยุคของเงินเฟียตปัจจุบันเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่ามูลค่าของมันเสื่อมลงทุกวันใช่ไหมหุ้นก็ผันผวนพันธบัตรเดี๋ยวก็ลดดอกเบี้ยเดี๋ยวก็เพิ่มดอกเบี้ยอสังหาก็แพงมากแล้วความไม่แน่นอนไม่มั่นคงแบบนี้มันทำให้ผู้คนนี่กลัวกลัวความเสี่ยงแล้วก็กลัวความไม่มั่นคงและสุดท้ายมันจะบังคับให้เราเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องทำงานหาเงินเท่านั้นนะเราต้องเป็นนักลงทุนแบบมืออาชีพด้วยทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้เรารวยขึ้นนะแต่เพื่อทำให้เราไม่จนลงอีกทั้งเราจะต้องหาเงินสองรอบด้วยรอบแรกก็คือทำงานแบบ active นะรับจ้างงานประจำเงินเดือนฟรีแลนซ์นี่คือเงินรอบแรกพอได้ตังมาปุ๊บเราต้องเอาเงินที่เราหามาได้เนี่ยเอาไปลงทุนเพื่อให้เงินทำงานหาเงินอีกเป็นรอบที่สองเพื่อให้เงินของเราเนี่ยมันไม่ได้หดหายไปกับเงินเฟ้อ